สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้าสู่ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศการแสดงที่น่าตื่นตาประทับใจ และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของช้างโชว์ครับปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาช้างของเราครับ สำหรับช่วงนี้ครับจะขอแนะนำครับนักกีฬาช้างให้ท่านผู้ชมรับทราบกันนะครับ เชือกแรกครับหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตยอดแฟชั่นครับพายภูผา เชือกที่สองครับตามมาด้วยครับพายทรัพย์มงคล เชือกที่สามครับพายชมพู เชือกที่สี่ครับพายทองสาม เชือกที่ห้าน้องพลายเงิน เชือกที่หกพังลันล่า เชือกที่เจ็ดพังดุลลู่ เชือกสุดท้ายน้องสุดท้ายครับพังลิลลี่ ช่วงนี้ครับจะให้นักกีฬาช้างของเราครับหัวหน้าทีมนะครับนำดอกไม้ไปถวายพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อกันซะก่อนนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับควานช้างนักกีฬาช้างของเรานะครับจะคุกเข่าลงนะครับก้มกราบนมัสการท่านหลวงพ่อกันซะก่อน ก่อนจะเปิดทำการแสดงทุกวันนะครับทุกรอบนะครับทีมงานช้างของเรานะครับไม่เคยลืมครับคุณครูบาอาจารย์นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับศิษย์ที่มีครู นักรู้ที่มีอาจารย์ศิษย์ท่านใดที่ลืมคุณครูบาอาจารย์นะครับฉะไหนถึงอยู่ได้นานนะครับ ควานช้างนักกีฬาช้างลุกขึ้นครับหันหน้ามาหาท่านผู้ชม มารยาทที่ดีครับ ขอบคุณครับ เชือกใหญ่ๆตัวโตๆนะครับ เชือกใหญ่ๆตัวโตๆก็เปล่งเสียงออกมาครับมีความหมายใจความ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับ นักกีฬาช้างก็เลยครับเดินทางเข้าด้านหลังนะครับเพื่อเตรียมตัวเข้าเปิดทำการแสดงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงครับต่อจากนี้ไปนะครับขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ผลงานการแสดงของทีมงานช้างโชว์ชุดแรกฉากแรกวันนี้ จะให้สองดาราน้องช้างนะครับ ออกมายืดเส้นยืดสายครับวิ่งแข่งขันกันสักหน่อย วิ่งอย่างเดียวไม่สนุกสิครับเห็นลูกโป่งไหมครับกรรมการของเราครับวางไว้เป็นแถวจะให้สองดาราน้องช้างออกมาวิ่งเหยียบลูกโป่งแข่งขันกันนะครับระหว่างแชมป์กับผู้ท้าชิงนะครับ เชือกแรกครับอายุห้าปีครับช้างเพศผู้มีงาภาษาราชการจะเรียกว่าช้างพายครับพายทองสามนี่คือโฉมหน้าของแชมป์ของเรานะครับ เชือกที่สอง ตามมาเลยครับแม่หุ่นไม้ไหวบั้นท้ายดินระเบิดสาวในตาหวานสาวในตาเซ็กซี่ ปีนี้อายุสี่ปีนะครับช้างเพศเมียไม่มีงาภาษาราชการจะเรียกว่าช้างพังครับพังลุนลู่ผู้ท้าชิง มารยาทที่ดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะ ว่าไงทองสามวอร์มเท่าหน่อยครับโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย นี่คือการวอร์มนะครับอุ่นเครื่องลุนลูกว่าไงมั่นใจไหมคะพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าครับ เอาท่านผู้ชมครับอยากจะเชียร์ครับแชมป์ของเราครับทองสามเชียร์ผู้ท้าชิงครับลุนลูก ไปเลยครับ Go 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 เอาละครับเอาละครับทำอะไรอยู่ อ่าวันนี้ครับทองสามเป็นไรครับลูก โทษทีนะคะ วันนี้ก็ทองสามก็แชมป์ยังอยู่นะครับ เอาขวามือมาเลยครับอายุอานามปีนี้เจ็ดปีครับพายชมพู มาแล้วครับโบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน มารยาทที่ดีครับขอบคุณครับ พายชมพูวันนี้ครับจะมานั่งหล่อๆเท่ๆแบบคนมีตังค์นั่งยังไง นี่ท่านี้ครับเท่ๆหล่อๆอยากจะถ่ายรูปท่านี้กับพายชมพู จบจากการแสดงครับติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับฮัลโหล bye bye อันนี้ครับกิริยามารยาทครับไปลามาไหว้ท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับอยากจะถ่ายรูปนะครับเท่ๆหล่อๆคู่กับพายชมพูครับ จบจากการแสดงครับติดต่อได้ พนักงานของเราครับนำอุปกรณ์มาตั้งครับลูกโป่งครับวันนี้ซ้ายมือครับสีแดงแป๊ดเลยวันนี้ครับขวามือ สองแผงนะครับลูกโป่งนะครับวันนี้จะให้น้องสองนักกีฬาช้างของเราครับซ้ายมือรับหน้าที่ไพรเงินขวามือครับพังลันล่ามาป่าลูกโป่งแข่งขันกันนะครับท่านผู้ชมครับอยากจะเชียร์เชือกไหนพร้อมหรือยังก็น้องช้าง
I might just drop a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we gonna do.
เอาลงมาเลยครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมครับ ด้านซ้ายนะครับพายเงิน ถ้าพายเงินตาแตกครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายปรบมือดังๆขวามือครับลันล่าลันล่าปาแตกขวามือปรบมือให้เธอด้วยวันนี้กรรมการครับเชือกละ ห้าลูกดอกนะครับ เอาวันนี้จะให้เกียรติสุภาพสตรีกันซะก่อนครับลันล่านะครับมาดูลูกแรกลันล่าจะปาโดนหรือไม่โดนก็แตกหรือไม่แตกเบิ้ลก็นับหนึ่งนะครับ ลูกแรก
Está buena.
ลันล่าครับเฉียดไปนิดนึง
Mira tú estás buena.
อ้าวพายเงินครับลูกแรกของพายเงิน
Parece blanca, parece morena.
แม่นแม่น แตกไม่แตกพายเงิน
Te agarro, yo te agarro.
โอเคครับ หนึ่งศูนย์ครับพายเงินนำไปก่อน
Te llevo
ลูกที่สองของลันล่า
pa'
ว่าไงครับลันล่าทันหรือไม่ทัน โอเคครับ หนึ่งเท่านะครับลูกที่สองของพรายเงิน แตกไม่แตกครับพรายเงิน โอ้โห โดนครับแต่ไม่แตกครับไม่นับล่วงก็ไม่นับถ้าไม่แตก ลูกสองลันลูกที่สามลันล่า เอาละครับ หนึ่งเท่าลูกที่สามของพรายเงินครับ แตกไม่แตกกองเชียร์ครับเตรียม โอเค สองต่อหนึ่งแต้ม ลูกที่สี่ของลันล่า เล็ง โอเคครับสองเท่า เอาลูกที่สี่ของพรายเงินว่าไงครับแตกไม่แตก เอาละครับ สามต่อสองครับลูกที่ห้าของลันล่า ลูกสุดท้าย ว้าย อ้าว ลูกรูเล็กขนาดนี้ยังเข้าไปได้ท่านผู้ชมเอาพายเงินครับสามต่อสองลูกนี้แตกไม่แตก แตกไหมครับ ไม่แตกวันนี้ครับพายเงินนำไปครับหนึ่งลูกครับสามต่อสองขอบคุณครับขอบคุณนะคะ รายการต่อไปครับมาชมครับพรายเงินกับลันล่านะครับจะมารับหน้าที่วาดรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับวันนี้ก็ช้างวาดรูปนะครับนักกีฬาช้างของเราจะวาดเป็นรูปอะไรสวยงามขนาดไหนนะครับถ้า น้องช้างของเราวาดเสร็จสับเรียบร้อยท่านใดสนใจนะครับภาพวาดของนักกีฬาช้างสองเชือกนี้อยากจะได้สองภาพนี้นะครับไปติดไว้เหนือครัวเรือนติดไว้ที่ห้องรับแขก ติดต่อได้นะครับสองตารางวาดรูปก็วาดกันไป มาชมครับน้องลิลลี่อายุสองขวบปรบมือให้ลิลลี่หน่อยครับ ดูสองขาดูสองขา ด้านนี้ครับดูสเต็ปเท้าของ ลิลลี่ซะก่อน นี่ นี่แน่เป็นไงครับสเต็ปเท้า ฮูลาฮุปนั้นไงกันสายกันสายกันได้สบายมาเลยครับสาวน้อยอารมณ์ดีครับพังลุนลู่ อายุสี่ปีครับ ออกมาครับมีแต่เสียงหัวเราะกับรอยยิ้ม ว่าไงครับลูกขาด้านนี้แจกแถมหน่อยค่ะ นี่ครับนั่งเล่นห่วงครับ ท่านี้ครับน่ารักมากครับปรบมือให้เธอหน่อย ด้านนี้แจกแถมครับลูกขา นี่ครับยกล้อซะหน่อย เอาลุนลูกกับลิลลี่ครับเล่นห่วงผ่านไปท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาจับตามองด้านใจกลางสนามเลยครับรายเงินวาดเป็นรูปอะไรครับ ลันล่าวาดได้สวยงามถูกอกพอใจท่านใดท่านผู้ชมนะครับท่านใดครับชอบสองภาพนี้อยากจะนำเขาสองภาพนี้ครับไปติดไว้ที่ครัวเรือนนะครับเป็นสิริมงคลในครอบครัวภาพนี้ครับทีมงานของเราครับไม่ขออะไรมากมายนะครับขอเป็นค่าอาหารนักกีฬาช้างภาพละ สามร้อยบาทอาทีนี้ครับเสร็จสับพอดีครับพายเงินท่านใดสนใจ ยกมือเลยครับ สามร้อยบาท คิดว่าเป็นค่าอาหารน้องช้าง มีไหมครับ ท่านใดสนใจยกมือเลยครับนี่ครับลันล่าก็เสร็จพอดีนะครับช่วงนี้ ภาพไหนครับของลันล่าครับคุณพี่ด้านนี้จองนะครับด้านนี้นะครับของลันล่าของพายเงินยังว่างครับ มีหรือเปล่า ของพายเงิน ท่านใดสนใจของพายเงินนะครับ ด้านซ้ายมือครับว่าไงเอ่ย มีหรือเปล่าครับ ศึกลูกหนังบรรลือโลกเสียงปรบมือต้อนรับสามนักกีฬาช้างของเราครับ เชือกแรกกันหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตยอดแฟชั่นครับพายภูผา ตามมาด้วยครับหมายเลขสองครับพายทรัพย์มงคล หมายเลขสามครับซุปเปอร์เซฟประจำทีมงานครับพายทองสาม มารยาทที่ดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้ครับพายทองสามนะครับรับหน้าที่ครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ลูกเตะลูกปัดลูกสกัดลูกบอกขาหน้าขาหลังทั้งสี่ขาสี่เท้า บอกได้คำเดียวครับไม่ต้องห่วงฉัน ขอกับผู้กับชีคู่ใจครับวันนี้ครับมอบให้กับเป้สายโหดเออสายโสดนะครับ เอาวันนี้ครับ ภูผา พร้อมกับทรัพย์มงคลครับวันนี้จะมาแข่งครับยิงเป็นลูกโทษเชือกละ สามลูก วันนี้ครับภูผาขอเปิดฉากยิงก่อน มาครับลูกแรกไม่รอช้า ขยับนัดที่เท้าขวาผู้รักษาประตูสวน แต่ว่าเสียงโห่เสียงเฮวนะว่าเข้าครับที่ไหนได้ผู้รักษาประตูครับรับไว้ได้ มาดูลูกแรกของทรัพย์มงคล แรงดุดันเร็ว มาดูครับลูกแรกทรัพย์มงคลพร้อม ขยับสับสับ หนึ่งประตู โอ้โหครับทะลุไปเลยครับสองต่อ ตอนนี้ครับกดดันนะครับตกมาอยู่ที่ภูผา ทรัพย์มงคลนำไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาลูกที่สองของภูผาพร้อม ขยับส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 ับ สวนนี่ครับโอ้โหผู้รักษาประตู ครับช่วงนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทรัพย์มงคลนำอยู่นะช่วงนี้ ลูกที่สองของทรัพย์มงคล พร้อม ขยับ สับสับ โอ้โห ออกนอกข้างไปลูกนี้ก็สวยงาม เอาเชือกละหนึ่งลูกสุดท้ายนะครับ ลูกนี้ครับภูผายังมีโอกาส มีโอกาสลูกสุดท้ายจะเข้าหรือไม่เข้า เข้าไม่เข้าผมผมไม่รู้ผมขอแอคซะหน่อย มาเลยครับทุกวีดังขึ้นครับผู้รักษาประตูยาตุ๊กติ๊กโอ้โหรับไว้ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูลูกสุดท้ายของทรัพย์มงคล ลูกนี้ทรัพย์มงคลมั่นใจว่าจะเข้าหรือไม่เข้ามั่นใจ แน่นะครับยิ้มหน่อย เอามาแล้วครับ ลูกสุดท้ายก็ทรัพย์มงคลครับขยับสับสับนาน โอ้โหโอ้โห ขอบคุณครับสามต่อเลยครับสามเด้งครับวันนี้ สองประตูต่อศูนย์ว่าไงผู้ผาปั่นไส้แท้ นี่นะครับประตูใหญ่ยิงไม่เข้าก็ยิงเข้าประตูเล็กเลยว่างั้น สองประตูต่อศูนย์นะครับทรัพย์มงคลครับชนะไป รายการต่อไปครับ กรรมการครับรับสมัครท่านผู้ชมหนึ่งคน มีไหมครับ สาวสาวหนุ่มๆหญิงก็ได้ชายก็ดีครับหนึ่งคนครับเรียนเชิญ เด็กไม่เอานะครับเอาผู้ใหญ่นะครับเออ มีไหมครับหนึ่งคนลงมาเลยนะครับ สาวสาวหนุ่มๆจะเป็นคุณน้าก็ได้นะครับ มีไหมครับหนึ่งคนครับลงมาเลย มั่นใจครับในตัวเองครับลงมาเลยครับ มีไหมครับ ทำไมมองซ้ายมองขวา นึกว่าช้างเท้าหน้าจะลงมาครับเธอไปก่อนสิว่างั้นเออถ้าไปก็เธอไปก่อนนะครับวันนี้ <laughs> เอารายการนี้ท่านผู้ชมนะครับใส่เสื้อขาวมาครับไม่กลัวเปื้อนเลือดเลยครับ <laughs> เขาหลอกลงมาให้ช้างเหยียบก็ลงมาวันนี้ครับบอกไว้ก่อนนะครับ ช้างเหยียบคน เมื่อวานนี้ครับลงมาสามคนครับรอดไปสองเหยียบตายไปหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรนะครับคนสวยลงมาครับอาจจะรอดเพราะว่าน้องช้างของเราก็มีแต่ช้างเพศผู้ เห็นน้องช้างเห็นสวยๆไม่ได้นะครับตานี่เป็นมันครับลุกวาบเลยนะครับ น้ำหนักสองตันครับมาแล้ว ไอ้ชมพูครับ ดูสายตามองเห็นคนสวยฮัลโหลว่าไงคนสวยหวัดดีครับไม่มีเสียงปรบมือหน่อยเหรอครับ ว่าไงครับมองหน้าพายชมพูได้นะครับหล่อหรือเปล่า นี่ครับโอ้ อย่ามองตาครับอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ว่าไงครับอย่า สวยขนาดนี้พี่ขอชมพูใจเหยียบ ไม่ได้เหยียบครับ เอาขาหลังทำไงครับทำไมขาสั้นจังเลยฮึดอีกนิดนึงฮึดว่าเหยียบซะนอนอซะละนอครับโอ้ยขาสั้น นี่ครับช้างเดินข้ามนะครับเปรียบเสมือนได้ลอดท้องช้างไปในตัว นี่นะครับมีทรงกิซับปัดเป่าออกไป อีกหนึ่งเชือกครับไม่รอดแน่ครับพายเงิน <laughs> เมื่อวานเหยียบตายไปสองศพ มานะครับจับให้อยู่นะครับควานช้างอย่าให้เสียงาน โทษทีครับคนสวย ผมหล่อไหมครับ เมื่อวานเหยียบตายจริงๆครับแต่ไม่ใช่คนครับเป็นจิ้งหรีดนะครับ เอาเป็นไงครับ สบายไหมครับ ไม่ตอบเหยียบลงไปเลย แรงๆพายเงินเหยียบแรงๆสิครับเหยียบแรงไม่ได้ครับกลัวคนสวยช้ำ อ่ะลุกขึ้นเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงหน่อยครับ อันนี้นะครับเป็นไงครับ ได้ตัวไหนบอกเลยเด้อครับนอนหลับฝันดีก็ <laughs> นี่นะครับมีสวงกีซับปัดเป่าออกไปนะครับขอให้ทำมาค้าขึ้นขอบคุณนะครับ แต่ถ้ามีอันตรายก็บอกไว้แล้วนะครับไม่ให้ท่านผู้ชมลงมานะครับ รายการต่อไปครับเตรียมกล้องวิดีโอถ่ายรูปได้หกดาราน้องช้างมอบความสุขความแสนรู้ให้กับบรรดาพี่น้องกันนะครับ เชือกแรกนะครับพายเงิน ตามมาด้วยครับพังลุนลู่ พร้อมด้วยพังลันล่า ซ้ายมือสุดนะครับพายชมพู ขวามือสุดครับพายทองสาม action บนเก้าอี้ครับ หมุนรอบๆ เปลี่ยนท่าครับมาชมครับช้างนั่งเก้าอี้ ลิลลี่พร้อมแล้วครับปรบมือไปด้วย เปลี่ยนสเต็ปหน่อย มาดูบั้นท้ายครับดูน้องช้างใส่ตูด น้องช้างเต้นนะครับควานช้างเต้นด้วยนะครับ มาดูท่านี้ครับดูเอวครับระหว่างช้างกับควานช้างใครเอวดีกว่ากัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหชมพูนะครับ อะไรกันนักกันหนา ว่าไงครับคลองสาม เอา action ซะก่อนครับ action ซะหน่อย เอานักกีฬาช้างของเราครับลุกขึ้นครับมารยาทที่ดีครับขอบคุณครับปรบมือให้น้องช้างของเราครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับคิดว่านะครับนักกีฬาช้างของเราครับเปิดทำการแสดงได้ถูกอกพอใจครับท่านผู้ชมรักเชือกไหนชอบดาราไหนครับมีจิตเป็นศรัทธาก็มีใจเป็นศรัทธาครับให้รางวัลน้องช้างเป็นแบงค์ห้าสิบเก่าๆในกระเป๋าแบงค์สีแดงๆยับๆยื่นใส่งวงครับคิดว่าเป็นค่าอาหารให้กับน้องช้างวันพรุ่งนี้วันต่อไปนะครับหรือว่าจะเป็นกล้วย สองฝั่งสองฝ่ายมีบริการ